ตื่นขึ้นมากะหิวข้าวได้อพี่น้อง นะฮะตื่นขึ้นมาก็หิวข้าวเดี๋ยวเรา ไปกินข้าวดีกว่า วันนี้ไม่ทำกับข้าวนะ วันนี้ไม่ทำกับข้าววันนี้กินข้าวกันพ่อพี่น้องไปนอนตื่นแล้วกะ ไปหากินข้าวไป Go home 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 เราอยู่ตรงนั้น home home เราอยู่ตรงนั้น go home ไป
ฝนกำลังตกเลยพี่น้อง เสียงฝนหน่อยเด้พี่น้อง เสียงฝนเด้ นะฮะ เอ้านะครับ อันนี้คือถั่วฝักยาว วันนี้เราทำตำถั่วฝักยาวนะครับ ฝนตกนะฮะ ฝนตกกำลังตกแบบพอดีพอดีนั่นแหละนะฮะ นี่นะครับ เอาไป นะครับ นี่คืออาหารของเรานะครับ นั่นก็คือ ตัวตำบักทั่ว <laughs> ตำบักทั่วมื้อนี้กินแบบบ้านๆนะครับนี่บ้านๆจริงๆนะส้มตำตำถั่วฝักยาว พร้อมกับ โครงไก่ทอดพี่น้อง <laughs> โครงไก่ทอด 20 บาท เอานะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ มันกรอบบ่บูไปซื้อมาได้เนี่ยนะฮะข้าเจ้ามื้อนี้ฝนตกอาจจะบ่กรอบปานใดนะครับ
เอา นะฮะก่อนที่จะ กินข้าวก็ต้องใส่แว่นตาก่อน <laughs> มันเกี่ยวอะไรกันมันเป็น signature นะฮะนี่ในสวนข้างถนนสวนในพี่น้องนะฮะ ใส่แว่นตาก่อนนี่นะฮะเอ้า นะครับมีอะไรบ้างนะฮะ ตำบักทั่วพี่น้องฝนตกนะฮะมันจะมีเสียงฝนจักหน่อยเด้อนะครับวันนี้ไม่ได้ออกไปทุ่งนาหรอกเพราะว่าฝนตกเอาอยู่ที่สวนครัวเราก็แล้วกันนะฮะสวนครัวบักนาวบักพริกบักแตงเอียงก็ว่ากันไป ห่าวเอาแถวนี้แหละพักกันนะฮะ นี่คือตำบักถั่วนะเราจะกินแต่ตำส้มตำใช่ไหม นะฮะเราจะกินแต่ส้มตำอันเนี้ยมันจะมี ตำบักถั่วเคยกินมาพี่น้องอาจจะเคยกินอยู่แล้วแหละบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ นะฮะมื้อนี้เปลี่ยนเป็นตำบักถั่ว นะกินตำบักหุ่งหลายคลิปแล้วเปลี่ยนมากินตำบักถั่วน้ำนะฮะ <laughs> ถั่วฝักยาวนะฮะส้มตำถั่วฝักยาวเขาเรียกนะฮะแล้วก็พร้อมกับ อันนี้ไม่รู้ว่าใครเคย หลายคนอาจจะเคยกิน หลายคนก็อาจจะไม่ชอบกินเพราะว่ามันเป็นโครงไก่ ส่วนมากเขาจะไปซับให้หมากินเอาไว้พี่น้องนะฮะไปซับให้หมากิน <laughs> นี่ ส่วนมากเอาไปสับแป๊บแป๊บแป๊บคลุกข้าวให้หมาแต่อันเนี้ย คนจะแย่งหมากิน ถ้าเอามาอย่างนี้มันจะตัวเล็กไงแต่ถ้ายื่นไปอย่างนี้มันจะตัวใหญ่นี่ จุ๊บโอ้ ทอดโครงไก่ทอดโครงไก่ทอดสุกบ่บุนะฮะถ้าจะสุกไม่สุกเราหักคอดูก็รู้ว่าสุกไม่สุก นะฮะ ซื้อมาเนี่ยซื้อมานะฮะ หักคอดูเลย ปั๊บ อ่ะ ถ้าแบบไม่สุกมันจะมีเลือดแดงๆหามๆอยู่อันนี้สุกอยู่เพราะมันไม่แดง นะฮะเอา นะฮะ เราก็จะกินกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ใช้น้ำมันไก่ทามือรับรองข้าวเหนียวไม่ติดมือแน่นอน นะฮะนี่ ตำบักทั่วกับกินกับข้าวเหนียวกินกับขนมจีนก็ได้ครับพี่น้องนะฮะว่ามีกินกับข้าวเหนียวมื้อนี้นะฮะง่ายๆเลยตำบักทั่วยกขึ้นมากินจังซี่ล่ะ ฟ้าบอย่างนี้ คุยคำใหญ่ๆ คำใหญ่โพด <laughs> แนวมูเนี่ย ถ้ากินน้ำมู นะฮะถ้ากินน้ำมู กะสิมัก กินก้นก่อน แต่ถ้ากินคนเดียวเรากินส่วนไหนก็ได้เห็นไหมฮะตูดไก่ ถ้ากินกับเพื่อนชอบหักตูดไก่ก่อนใช่ไหมเพราะมันมีอันเดียว <laughs> นี่ ตูดไก่ทอด แล้วก็ จิ้มกับตำบักถั่ว เนี่ย เราจะเคียงกันอย่างนี้เนี่ยเข้ากันบ่ลองมึงดู คือ ทอดโครงไก่พี่น้อง ทอดโครงไก่ บางเจ้าก็แซ่บ บางเจ้าก็บ่แซ่บ จังเจ้าเนี่ย เจ้านี้เนี่ยไม่อร่อยเพราะอะไร เพราะแป้งเขาอ่ะ มันไม่ได้ผสมมันไม่ได้ปรุงมันเอาแป้งมาชุบแล้วทอดเฉยๆถ้าอยากให้แซ่บเลยพี่น้อง ถ้าอยากให้แซ่บเนี่ย แป้งเนี่ยต้องไปผสมกับพริกแกงหน่อยนึงพริกแกงเผ็ดอ่ะพริกแกงแดงอ่ะ ไปคลุกพริกแกงแดงอย่างน้อยนึง ให้มันมีแล้วก็ ให้มันมีกลิ่นมีรสชาติแบบเข้ามาหน่อยนึงเนี่ยมันจะอร่อยแล้วเวลาเราทอดประเภทชุบแป้งทอดนะผมชอบแบบใส่ เขาอาจจะทำมากลางๆแหละ เลยไม่ผสมพริกแกงแต่เราผสมพริกแกงนิดเดียวนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะได้ผสมเนี่ยมันจะทำให้รสชาติดีขึ้นนี่เอาตรงคอเลย คอแบบหนังเยิ้มๆนะพี่น้องนี่ อย่างนี้เลยหนังไม่กรอบนะ หนังไม่กรอบหนังอย่าเป็นเยิ้มๆเพราะว่า ไปซื้ออยู่ร้านมาร้านเพิ่งจะไปตลาดตะเซาแล้วนะฮะมันกับบ่กรอบแล้ว <laughs> มันไม่กรอบแล้วครับพี่น้องนะฮะมันไม่กรอบแล้วนะฮะนี่ กำตำหมักถั่ว หนังไก่20 บาท โค้งละ20 บาท นะฮะ ถ้าทอดเองอ่ะ มันใส่เวลาโดนเวลาประเภททอดเนี่ยก็จะสุก ใช้เวลานาน นะฮะ ซื้อเอาดีกว่าให้พี่น้อง เข้ากันอยู่พอได้ บางคนกินกับแคบหมูก็ได้ ไก่ย่างปลาย่าง ปลาทูทอด ตำทั่วกับปลาทูทอดตำทั่วกับ ตำแตงกับปลาทูทอดอะไรประมาณนั้นอ่ะ ที่มันจะเข้ากันนะ เนี่ย ไปย้อนแล้วแม่หมานมากินเนาะพี่น้อง <laughs> หมานมากินได้ทอดโคกไก่อ่ะ แต่คออันไหนกระดูกอ่อน ก็พอเคี้ยวได้อยู่ ถ้ากระดูกแข็งก็เคี้ยวไม่ได้ กระเทียมน้ำ บ้านนอก บ้านนอกเขาก็จะกินประมาณนี้ วัยรุ่นอ่ะ วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่มักจะมีตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ตำบักหุ่งทอดโค้งไก่ ประมาณนั้น นะฮะ แต่อันเนี้ยแป้งมันไม่หนา ผมชอบอันที่ชุบแป้งหนาๆนะฮะ อย่างเงี้ยมีแป้งเยอะหน่อย ชอบแบบชุบแป้งหนาๆมันจะได้กินแบบ กินกับส้มตำแล้วมันพอดีนะฮะนี่ วับ ปึ๊บ เลือก มันไม่กรอบแล้วมันเหนียวแล้ว <laughs> มันโดนเราได้ไปพี่น้อง เรียกว่าจะออกไปกินทุ่งนาฝนตกห้ามกว่าฝนยังตกเลยด้านหลังเห็น ฝนไหม หลังคามันหัว นะฮะแต่ว่านั่งกินก็ได้บรรยากาศนะนั่งตากฝนกินแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นั่งตากฝนกินข้าว นี่ท็อปปิ้งด้วย ไก่ทอด ตำบักถั่ว ของประเภทอย่างเงี้ย ส้มตำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำอะไรเนี่ย จะอร่อยไม่อร่อย มันอยู่ที่สูตรปลาร้า อยู่ที่เขาเรียกอะไร การปรุงปลาร้า ว่าง่ายๆปลาแดกแซ่บมันก็แซ่บอะพี่น้อง ถ้าปลาแดกบ่แซ่บตำตรงไหนก็บ่แซ่บ นะฮะ ยกเว้นจะหิวข้าวอีหลี ยกเว้นจะหิวข้าวอีหลีมันค่อยกินแซ่บ คือจั่งจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้หิวข้าว <laughs> แซ่บเด้ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ เพราะมันไม่กรอบ แต่ถ้าทอดใหม่ๆ มันจะกรอบอยู่ โอ้ ว้า ง่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้นะฮะ กับเมนูที่มีชื่อว่า ตำบักถั่ว ตำถั่วฝักยาว กับทอดโครงไก่บ้านๆ นี่บ้านที่สุดแล้วนะ โอ้ย ตรงไหนเนี่ย เริ่มเลี่ยนแล้ว <laughs> กินไขมันเยอะเริ่มเลี่ยนนะฮะ แต่ว่าต้องตำส้มตำให้มันเปรี้ยวกว่านี้ ให้มันเปรี้ยวกว่านี้มันจะตัดเลี่ยน ถ้าเรากินอะไรกับมันที่มันมันๆ นะ เอ้า แซ่บโพด แซ่บโพดคำโปม
เอานะครับ กินเสร็จแล้วก็นะครับ ฝนหยุดตกพอดีพี่น้องนะครับ แล้วกลับออกมาที่เถียงนาเหมือนเดิมนะฮะ เถียงนาวันนี้ไม่มีใครมาเลย ไม่มีแขกรับเชิญ มีผมคนเดียวนี่แหละนะครับ ฝนก็เพิ่งไปนะฮะ นี่ฝนหัวตะแลนผ่านไปได้พี่น้องนะครับ ฝนเพิ่งตกแล้วก็เมฆมันเคลื่อนผ่านไปนะ เห็นไหม เมฆสีดำอ่ะ เมฆสีเทาอ่ะ เห็นไหมฮะ นี่บรรยากาศบ้านนอกนะครับ ดูเมฆสิ โอ้โห เมื่อกี้ฝนตกเนาะ นะครับ นี่ประมาณนี้ เอา โอเคนะครับผม บรรยากาศกำลังดี ขออนุญาตพักผ่อนต่อแล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ว่าจะพาเฮ็ดพากินอีหยังมื้อนี้ หาแนวเฮ็ดกินบ่ทัน ฝนตกเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ